อย่าเพิ่งซื้อ Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ xt เด็ดขาด ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ เบื่อครับ คนรวยอยากเปลี่ยนมือถืออะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูรีวิว Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ xt ผมขอเปลี่ยนมือถือก่อนนะครับ เปลี่ยนมือถือใหม่เรียบร้อย แต่ผมเป็นคนขี้เบื่อครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมือถืออีกทีแล้วกันนะฮะ ก็คนมันรวยจัดนะครับ จะเปลี่ยนมือถือสักวันละร้อยสองร้อยครั้ง ขนหน้าแข้งก็ไม่ร่วงอะครับ และวันนี้นะครับผมก็ได้เตรียมรีวิวข้อมูลรถสายลุยสำหรับคนรวยไปด้วยนะฮะ นั่นก็คือ Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ xt นั่นเองฮะ และที่ผมบอกว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ เพราะในคลิปนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลรายละเอียดการรีวิวตัวรถแบบละเอียดที่สุด เพื่อให้เพื่อนๆที่ชมอยู่ได้รู้จักรถคันนี้ได้ดีที่สุดด้วยครับ เพื่อจะทำความรู้จักกับรถซีรีส์ V-Strom ให้มากขึ้น เราลองมาดูประวัติความเป็นมาของตัวรถตระกูลนี้กันก่อนดีกว่า Suzuki V-Strom ได้เปิดตัวเป็นครั้งแรกในช่วงปี สองพันสอง ในรุ่น V-Strom หนึ่งพัน ซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตแอดเวนเจอร์ทัวร์เรอร์ต้นฉบับ ที่มาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์แบบ V-Twin Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ มีโครงสร้างน้ำหนักเบาที่ผลิตจากอลูมิเนียมแบบ Twin Spar มาพร้อมชุด Half Cowling ที่ทำหน้าที่ลดแรงลมปะทะขณะขับขี่ V-Strom หนึ่งพัน เนี่ย เป็นรถที่ได้รับความนิยมจากนักขี่ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบท่องเที่ยว โดยชื่อ V-Strom นั้นก็มาจากชื่อเครื่องยนต์แบบ V-Twin และ Stream of Storm ที่แปลว่ากระแสของพายุ ด้วย Concept ของชื่อนะฮะทำให้รถจักรยานยนต์รุ่นนี้เป็นรถจักรยานยนต์ที่สามารถตอบสนองได้ทั้งสองด้าน ทั้งด้านประสิทธิภาพและสมรรถนะของเครื่องยนต์แบบ V-Twin ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว และต่อมาในปี สองพันสี่ ซูซูกิก็ได้เปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตแอดเวนเจอร์ทัวร์เรอร์อีกครั้ง แต่ครั้งเนี้ยจะเป็น V-Strom หกร้อยห้าสิบ ซึ่งจะใช้เครื่องยนต์แบบ V-Twin เก้าสิบ องศาแบบเดียวกับที่ใช้ใน V-Strom หนึ่งพัน และได้มีการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดอีกครั้งในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็ยังสามารถทำตลาดมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ ในปี สองพัน พันสิบสาม ซูซูกิได้มีการปรับโฉมลุคของ V-Strom หนึ่งพัน ใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการขยายกระบอกสูบจาก เก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี เป็น หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ซีซี พร้อมเพิ่มระบบ Traction Control และดีไซน์โฉมหน้าปากนกที่ได้รับการถ่ายทอดรูปแบบโฉมจาก Suzuki ดี อาร์ แซด รถแข่งทางฝุ่นชื่อดัง และรถโปรดักชั่นสุดโหดอย่าง Suzuki ดี อาร์ Big โดย ดี เอ็น เอ ของทั้งสองรุ่นที่กล่าวมา ได้ส่งผ่านมายัง V-Strom Series รุ่นกลางและรุ่นเล็ก อย่าง V-Strom หกร้อยห้าสิบ และ V-Strom สองร้อยห้าสิบ ในปี สองพันสิบเจ็ด อีกด้วย และเมื่อมาถึงในปี สองพันยี่สิบ นี้ รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตแอดเวนเจอร์ทัวร์เรอร์ที่มีดีไซน์ปากนกอันเป็นเอกลักษณ์ ก็ได้กลับมาอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะมีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้น โดย All New Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ xt คือมอเตอร์ไซค์เรือธงที่มีความสมบูรณ์ที่สุดในตระกูล V-Strom แล้วนะครับ โอเคครับผมและแล้วตอนนี้เรื่องราวก็มาถึงเรื่องของ V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ xt ตัวใหม่นี้แล้วนะฮะ ก็สำหรับ Concept ของการออกแบบเนี่ย จะใช้ Concept Master of Adventure เพื่อให้เป็นรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตแอดเวนเจอร์ทัวร์เรอร์ที่สามารถตอบสนองความต้องการและไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนทางลาดชันหรือภูเขาสูง ในเรื่องการออกแบบเนี่ย บริเวณด้านหน้าก็จะมีลักษณะปากนกตามสไตล์ของซูซูกิอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วในช่วงข้างต้นนะฮะ Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ xt ได้บรรจุขุมกำลังเครื่องยนต์แบบ V-Twin เก้าสิบ องศา Double Overhead Camshaft หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ซีซี โดยข้อดีของเครื่องยนต์แบบ V-Twin เนี่ยก็คือการทำให้ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัด ไม่กว้างเหมือนกับเครื่องยนต์สูบเรียงทั่วไปทำให้ V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ xt มีความเพรียวบาง ถึงแม้ว่าจะมีถังน้ำมันที่มีขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ ลิตรก็ตาม ซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยจะสามารถเหยียดขาลงพื้นได้อย่างสะดวก โดยไม่มีชิ้นส่วนใดมาขวาง ในส่วนของระบบระบายความร้อนเนี่ยก็จะใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ และมีการนำออยล์คูลเลอร์แบบใหม่ที่มีน้ำหนักเบา และขนาดกระทัดรัดมาติดตั้งด้วย ซึ่งเครื่องยนต์แบบใหม่นี้เนี่ยก็จะสามารถให้แรงบิดที่ดีเยี่ยมในรอบต่ำและรอบกลาง พร้อมยังให้แรงบิดสูงสุดในรอบเครื่องยนต์ที่มีความเร็วสูงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถใช้งานได้หลายรูปแบบนั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง การขับขี่นอกเมือง หรือสภาพถนนที่มีทางฝุ่นก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะฮะโดยผู้ออกแบบเนี่ยได้ทำการวางตำแหน่งของหัวเทียนคู่แบบอิริเดียมให้อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางของห้องเผาไหม้ให้มากที่สุด ส่งผลให้การเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ เพิ่มพละกำลังเครื่องยนต์ได้เต็มที่มากขึ้นในทุกการจุดระเบิด นอกจากนี้เนี่ยยังทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบในรอบเดินเบา และยังสตาร์ทติดได้ง่าย โดยหัวเทียนตัวแรกเนี่ยจะถูกติดตั้งไว้ตรงกลางห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์สำหรับการทำงานในทุกรอบความเร็วส่วนตัวที่สองจะถูกติดตั้งไว้ด้านข้าง โดยมีหน้าที่หลักในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ในรอบความเร็วต่ำ และช่วยให้การทำงานของเครื่องยนต์เป็นไปอย่างราบรื่น อีกทั้งยังทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงในอีกทางหนึ่งด้วยนะฮะ ไฟหน้าได้ถูกออกแบบใหม่โดยใช้แบบ แอล อี ดี ทรงเหลี่ยม ส่วนไฟหรี่แบบ แอล อี ดี จะถูกคาดไว้ตรงกลางระหว่างไฟสูงและไฟต่ำของเลนไฟ นอกจากนั้นไฟเลี้ยวก็ใช้แบบ แอล อี ดี ด้วย ส่วนการ์ดแฮนด์เนี่ยก็จะถูกดีไซน์ให้เป็นสไตล์แอดเวนเจอร์เลยนะฮะ ทั้งยังสามารถป้องกันมือจากน้ำ ฝน ลม และเศษหินที่กระเด็นมาถูกขณะขับขี่ได้ด้วย ชิวหน้าได้ถูกออกแบบเพื่อให้เข้ากับดีไซน์ของตัวรถ ซึ่งก็จะสามารถปรับระดับได้ทั้งสิ้น สิบเอ็ด ระดับหรือ ห้าสิบ มิลลิเมตร และยังมาพร้อมกับ Convenient Bar ที่เป็นโครงสร้างยึดชิวหน้า โดยสามารถเป็นฐานสำหรับติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน หรือ Navigator เป็นต้น เบาะนั่งของผู้ขับขี่จะสามารถปรับความสูงจากตำแหน่งปกติได้ถึง ยี่สิบ มิลลิเมตร ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คอัพแบบหัวกลับที่สามารถปรับตั้งค่าสปริง preload ได้ ส่วนระบบกันสะเทือนหลังเนี่ยจะใช้แบบ link type ทำงานร่วมกับโช้คเดี่ยวจาก เค วาย บี ที่สามารถปรับตั้งความหนืดของโช้คและค่าสปริง preload ได้ โดยการปรับตั้งสามารถทำได้ด้วยการใช้มือหมุนนะฮะ ซึ่งไม่ต้องใช้อุปกรณ์อย่างอื่นมาไขเพิ่ม ในส่วนของเบรกหน้าเนี่ยใช้แบบ twin disc ที่มีจานดิสที่ทำจากสเตนเลสสตีลขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์แบบ สี่ pot ส่วนเบรกหลังก็ใช้ดิสเบรกขนาด สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และมีระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งด้านหน้าและหลัง Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ xt จะใช้วงล้ออลูมิเนียมแบบซี่ลวด โดยด้านหน้าจะมีขนาดความกว้าง สองจุดห้า นิ้ว ส่วนล้อหลังจะใช้ขนาด สี่ นิ้ว เมื่อลองค่อมลงบนตัวรถเนี่ยนะฮะ เราจะพบกับ handlebar ที่ทำจากอลูมิเนียม tapered คือเป็นอลูมิเนียมที่มีความทนทานแต่มีน้ำหนักเบา ทำให้สามารถลดน้ำหนักโดยรวมของตัวรถลงได้ถึง สองร้อยเก้าสิบสอง กรัม หน้าจอแสดงผลเนี่ยจะใช้แบบ Full แอล ซี ดี ที่สามารถแสดงข้อมูลต่างๆได้อย่างครบถ้วนรวมไปถึงตำแหน่งของเกียร์ ที่จะแสดงอยู่บริเวณกึ่งกลางมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ และยังมีมาตรวัดระยะทาง มาตรวัดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนนาฬิกาเนี่ยบอกเลยครับว่าไม่จำเป็น ดังนั้นเนี่ยใครที่ไปยืมนาฬิกามานะ ก็สามารถเอาไปคืนเพื่อนได้เลยนะฮะ เพราะว่านาฬิกาและอุณหภูมิภายนอกเนี่ยจะถูกแสดงไว้บนเรือนไมล์อยู่ตลอดเวลาการขับขี่เลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยยังมีช่องจ่ายไฟขนาด สิบสอง โวลต์เพื่อชาร์จโทรศัพท์มือถือติดตั้งไว้ใต้เบาะ และยังจะมีพอร์ต ยู เอส บี ติดตั้งไว้ข้างเรือนไมล์ด้านซ้ายอีกช่องหนึ่งด้วย สวิตช์ควบคุมและสวิตช์เลือกโหมดฟังก์ชันต่างๆ จะถูกติดตั้งไว้บนแฮนด์ด้านซ้าย ซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยจะสามารถเลือกใช้ได้ตามสไตล์การขับขี่ ด้วยการกด Up หรือ Down และสวิตช์ Start ไฟขอทาง และ Cruise Control จะอยู่ด้านขวามือ โดยในรถรุ่นนี้นะฮะจะมีการติดตั้งระบบเทคโนโลยีไว้อย่างมากมายเลยนะฮะซึ่งผมก็ได้รวบรวมเทคโนโลยีที่สำคัญสำคัญเนี่ยเอาไว้แล้ว ซึ่งในตอนนี้ผมว่าเรามาเริ่มกันที่รายละเอียดของระบบ Cruise Control กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ระบบนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ขับขี่สามารถตั้งค่าความเร็วได้โดยที่ไม่ต้องบิดคันเร่งตลอดเวลา ช่วยให้ไม่เมื่อยล้าในขณะเดินทางไกล Ride by Wire Throttle System ได้ถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย มีน้ำหนักเบา และมีขนาดกระทัดรัดกว่าระบบลิ้นเร่งเปิดอากาศแบบสายคันเร่งแบบเก่า และในรุ่นใหม่นี้เนี่ยจะมีการเพิ่มขนาดปากลิ้นเร่งให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง สี่ มิลลิเมตร จาก สี่สิบห้า เป็น สี่สิบเก้า มิลลิเมตร อีกทั้งยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมเรือนลิ้นเร่งแทนการใช้คันเร่งแบบสายอีกด้วย เรือนลิ้นเร่งที่ถูกติดตั้งด้วยกันทั้งหมด สอง ชุด โดยติดตั้งไว้ทางด้านหน้าและด้านหลังกระบอกสูบ แต่ละเรือนลิ้นเร่งนั้นจะมีวาล์วปีกผีเสื้อทำงานแยกกันอย่างอิสระ เพื่อเปิดและปิดอากาศเข้าห้องเผาไหม้ ส่งผลให้สามารถควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ได้อย่างเที่ยงตรง ตลอดจนทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถควบคุมการเดินคันเร่งได้อย่างราบรื่นด้วย Suzuki Drive Mode Selector จะทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกใช้สมรรถนะของเครื่องยนต์ให้เข้ากับสไตล์การขับขี่ได้ทั้งหมด สาม โหมด โดยโหมดแรกนะหรือโหมด A เนี่ยจะทำให้สมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ยสามารถตอบสนองต่อคันเร่งได้อย่างสูงสุด ส่วนโหมด B เนี่ยก็จะลดทอนกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยลงมาตามลำดับนะฮะ ซึ่งระบบเนี่ยก็จะทำงานประสานกับระบบ Traction Control ด้วย แต่ในขณะเดียวกันนะผู้ขับขี่เนี่ยก็จะสามารถเลือกปิดระบบ Traction Control ได้ด้วย หรือจะสามารถเลือกปรับระดับการตอบสนองได้ถึง สาม โหมด ซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับโหมดได้ด้วยการกดปุ่ม Switch Up หรือ Switch Down ในส่วนของระบบเบรก เอ บี เอส เองเนี่ยก็สามารถเลือกการทำงานได้ด้วยกัน สอง ระดับ ระบบ Low อาร์ พี เอ็ม Assist มีไว้เพื่อช่วยเพิ่มรอบเครื่องยนต์อัตโนมัติ ขณะที่เราขับขี่อยู่ในรอบความเร็วต่ำ ทำให้เครื่องยนต์สามารถออกตัวได้อย่างราบรื่น ควบคุมง่าย ส่วนระบบช่วยสตาร์ทอย่าง Suzuki Easy Start System ก็ช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ง่ายขึ้น โดยกล่อง อี ซี เอ็ม เนี่ยจะทำหน้าที่ควบคุมการสตาร์ทอัตโนมัติ คือมันจะทำการสตาร์ทจนกว่าเครื่องยนต์จะติดนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะกดปุ่มสตาร์ทแล้วปล่อยนิ้วออกแล้วก็ตาม ระบบ ไอ เอ็ม ยู จะทำหน้าที่ประมวลการเคลื่อนที่ท่าทางและองศารถ สาม แกนหลัก หก ทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง การเอียงทางด้านซ้าย การเอียงขวา หรือการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เพื่อเอาข้อมูลที่ประมวลต่างๆเนี่ยมาทำงานร่วมกับระบบอื่นๆนะฮะ ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถควบคุมรถได้เนียนยิ่งขึ้น ระบบ Motion Track Brake จะช่วยควบคุมการทรงตัวระหว่างเข้าโค้ง ลดอาการชะงักเมื่อต้องเบรกในโค้งหรือทางลาดชัน โดยระบบนี้เนี่ยจะรับข้อมูลมาจากกล่อง ไอ เอ็ม ยู และจะเอามาประมวลผลการทำงานของ เอ บี เอส หรือการทำงานของระบบต่างๆด้วยนะฮะ แม้กระทั่งในขณะที่จอดรถหรือหยุดพักบนทางลาดชัน กล่อง ไอ เอ็ม ยู เนี่ยก็จะยังตรวจสอบท่าทางและองศารถอยู่ และจะทำการสั่งการอย่างอัตโนมัติเป็นเวลา สามสิบ วินาที เพื่อป้องกันไม่ให้รถลื่นไถลแม้ว่าผู้ขับขี่จะปล่อยเบรกหรือไม่ได้เหยียบเบรกก็ตามนะฮะ ส่งผลให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถออกตัวจากทางลาดชันได้ดียิ่งขึ้น ระบบ Slope Dependent Control System หรือระบบป้องกันล้อยก จะทำหน้าที่ป้องกันล้อยก โดยมีกล่อง ไอ เอ็ม ยู เนี่ยคอยประมวลผลและส่งข้อมูลมา ดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในขณะลงเนินหรืออะไรอย่างเงี้ย ระบบก็จะทำการควบคุมแรงดันเบรกเพื่อป้องกันล้อยกขณะลงเนินได้ ส่วนระบบ Load Dependent Control เนี่ยก็จะมาช่วยเพิ่มสมรรถนะการเบรกให้เหมาะสมที่สุด เพื่อรองรับการโหลดหรือน้ำหนักที่บรรทุกอยู่บนตัวรถขณะขับขี่ ระบบ เอ บี เอส เนี่ยจะมีเทคโนโลยีเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงการลดความเร็วด้วยการเบรกอย่างต่อเนื่องผ่านข้อมูลของแรงดันไฮดรอลิก คือเอาง่ายๆคือมันจะทำให้เราสามารถควบคุมเบรกได้ดีไม่ว่าจะเป็นการขับขี่คนเดียว การขับขี่แบบมีคนซ้อน หรือการขับขี่แบบมีคนซ้อนและมีสัมภาระก็ตามนะครับ Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ xt เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งสิ้น สาม สีใหม่ ได้แก่สีเหลือง สีส้มขาว และสีดำ สำหรับราคาของตัวรถเนี่ยก็จะถูกตั้งไว้ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และนี่ก็คือตารางผ่อนของรถรุ่นนี้นะครับ หากว่าเพื่อนๆคนไหนดูไม่ทันเนี่ยก็สามารถแคปหน้าจอเพื่อเก็บไปดูได้นะ สำหรับราคาและตารางผ่อนที่ผมนำมาให้ดูนะจะเป็นเรทราคาปกตินะครับ ซึ่งในงาน Motor Expo นะรู้สึกว่าจะมีโปรโมชั่นด้วยนะฮะ คืออยู่ที่คันละ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าใครที่ซื้อไม่ทันช่วง Motor Expo นะก็ลองสอบถามไปที่โชว์รูมได้นะ เพราะว่าในแต่ละช่วงเนี่ยอาจจะมีโปรโมชั่นที่ไม่เหมือนกันนะครับ โดยสรุปนะฮะ V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ xt เนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตแอดเวนเจอร์ทัวร์เรอร์ที่จะมาตอบโจทย์คนที่กำลังมองหารถบิ๊กไบค์ที่สามารถออกทริปไกลๆได้แบบสบายๆ แต่ในขณะเดียวกันนะฮะก็จะมาตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบการขับขี่ไปในเส้นทางที่มีความทุรกันดารด้วย นอกจากนี้นะในตัวรถก็ยังมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากมายเลยทีเดียวนะฮะซึ่งใครที่ชื่นชอบรถบิ๊กไบค์สไตล์แบบเนี้ย ผมว่า Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ xt ก็ถือเป็นตัวเลือกหนึ่งนะที่น่าสนใจ โอ้โห ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะ เป็นรถที่มีรายละเอียดเยอะจริงๆนะฮะ เรียกว่ากว่าจะพูดหมดเนี่ยเหนื่อยเลยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เพราะอย่างที่เห็นนะว่าในช่องผมก็จะมีหลายแนวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวมอเตอร์ไซค์แนว extreme แนว e-sport นะ แล้วก็แนวเรื่องการเงินนะ ซึ่งผมก็จะดูจากยอดไลค์และยอดวิวแหละว่าคลิปแนวไหนมีคนดูเยอะนะครับ ผมก็จะได้กลับมาทำคลิปแนวนั้นอีกบ่อยๆนะฮะแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับก็กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะ เพื่อที่เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับและแล้วตอนนี้นะฮะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะฮะนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าดาลี่คือยาสีฟัน ด่าทุกวัน คือเมียที่บ้าน ไม่รู้ว่าจะหาเรื่องอะไรมาด่าเยอะด่าแยะด่านักด่าหนานะฮะแบบบางทีแบบเซ็งอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับคนที่โสดอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะฮะเพราะว่านั่นแหละครับแล้วก็มาเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าแล้วกันฮะ